กลิ่นเหมือนขนมเลยอ่ะ ซูการ์รสองุ่นเลยเด้อันเนี้ยกินนะ <laughs> ทรงหิวเลยฉันนะตอนนี้ปาดลิป Eyeta Beauty Juicy Lip Oil สีสีเลยจ้ะกันหน้าสดแบบนี้ อันนี้เป็น box set ที่เจได้มาจากทางแบรนด์นะคะทุกคนได้มาครบสีสีเลย ทั้งสีสี Wild Strawberry Grape Apple แล้วก็ Sugar Cane นะคะทุกคนสีสีด้วยกัน ไหนมาดูซิว่าเขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างอ่ะเขาบอกว่าลิปรุ่นนี้สีทนสวยฉ่ำชุ่มชื้นตลอดวัน มีทั้ง cool tone warm tone color ทาง่ายไม่เหนอะไม่ไหล ราคาก็ 1 แท่ง 3 ใบแดงมีทอนเหรียญหนึ่งถ้า 2 แท่ง 4 ใบแดงทอนเหรียญหนึ่งแต่ถ้า box set อันนี้ 1 แบงค์เทามีทอนเหรียญหนึ่งก่อนจะไปปาดนะเดี๋ยวมีคนถามเจ๊อะเจ๊ลิปออยล์คืออะไรเหมือนลิปบาล์มป่ะคือตัวลิปออยล์เนี่ยมันจะเป็นลิปสติกที่มีส่วนผสมหลักของน้ำมันธรรมชาติเป็นหลักทุกคนอย่างพวกน้ำมันโจโจบา น้ำมัน rosehip oil น้ำมันมะพร้าวอะไรพวกนี้ที่มันแบบเป็นส่วนผสมที่มันทำให้มีความชุ่มชื้นพวกน้ำมันพวกนี้มันจะเหมาะมากกับคนที่มีแบบริมฝีปากแห้งแตกเป็นขุย ซึ่งก็คือเจเลยค่ะทุกคนสีแรกสี Sugar Cane น้องอ้อยค่ะทุกคนน้องอ้อย น้องอ้อยจ๋า กลิ่นเหมือนขนมเลยอะน้องอ้อยจ๋าเนี่ยก็จะเป็นสีสำหรับสาว warm tone ผิวแทน น้องอ้อยเหมาะไหนลองเช็ดให้ดูหน่อยสิเช็ดปากออกแล้วเดี๋ยวสีติดบนริมฝีปากนิดหน่อย ผิวขาวเหลือง น้องแอปเปิลบอลอขอดักไว้ก่อน นี่เป็นริมฝีปากจริงของเจ๊ไม่ได้ฉีดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโหใส่ฉันฉันไม่ได้ฉีดปากแล้วมารีวิวลิปนี่คือปากจริงๆของฉัน นี่แบบนี้ผิวขาวโทนแดงโทนชมพูน้องสตรอเบอรี่ป่าเพราะมันเป็นสีม่วงๆอ่อนๆค่ะแล้วหน้าสว่างดูมีสีสันแต่เจว่า warm tone แบบเจว่าใช้ได้นะสวยสวยลิ้นเหลวเลยเจออะไรสวยๆน่ารักน่ารักไม่ได้ลิ้นเหลวตลอด ไม่เหนียวเธอปากมาสามสีรู้สึกว่าพอตอนเช็ดออกสี stain ที่มันติดอยู่ในปากมันมีความเข้มขึ้นใช่ไหมแต่พอตอนแรกปากมันไม่ได้ชมพูขนาดนี้อนุมานเอาว่าถ้าทาทับหลายๆครั้งสี stain ที่มันติดลงบนริมฝีปากน่าจะชัดขึ้นแบบนี้ น้ององุ่นลืมบอกว่า applicator เขาจะเป็นอย่างนี้เธอจะเป็นแบบโค้งๆมนๆแบบนี้ เวลาลงปากแล้วลงง่ายดี น้ององุ่นไม่ได้องุ่นแค่ชื่อนะกลิ่นก็องุ่นองุ่น undertone แดงผิวเข้ม น้ององุ่น อ่ะปาดให้ดูแล้วทั้ง warm tone ทั้ง cool tone เลือกถูกแล้วเนาะตามไม่ตามซื้อไม่ซื้อ คอมเมนต์มาจ้ะ